สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า มื้อนี้ยายตามากินแกงเห็ดที่ล้างไว้มื้อเช้านี่แหละก็แกงของก็แล้วจ้า แกงเห็ดเห็ดอันยูคาเห็ด มันเกิดอยู่ป่ายูคาก็เลยเอิ้นเห็ดยูคาแล้วก็เป็นเป็นเห็ดขมนั่นแหมก็เลยล้างมื้อเช้าแล้วก็มาต้มพร้อมกินแล้วค่ะแกงไว้แล้วจ้าเบิ่งสิ ข้าวเหนียวสารคามลืมบ่ได้ จ้า บักเขียเก็บมาจากสวนจ้ามื้อเช้านี่เก็บมาจากสวนบักเขีย ไป ตำแจ่วปลาแดกอันแมงดาใส่น้ำกัน แล้วก็ ปิ้งไก่เพื่อนสาวซื้อมาฝากเอามาฝากก็ได้ปิ้งเองเพิ่นปิ้งมาเพิ่นเอามาให้อุ้ยเป็นตาแซ่บให้ เบิ่งให้จำแจ่วซะก่อนต่อบักพริกขี้หนูอยู่สวนนี่ล่ะเอามานี่กับปลาแดกเป็นตอนค่ะสิเป็นตอนนี่เฮ็ดเฮ็ดเองปลาแดก สิปลาแดก มันบ่ได้ขึ้นง่ายๆเด้เห็ดได้กินปีละเที่ย ตอนปลาแดกปลาเข็ง อุ้ยพ่อแม่นปลาเข็งปลาขาวเฮ็ด มื้อนั้นซื้อมาห้าสิบกิโลจ้ะมาเฮ็ดปลาแดกล้วนๆปลาขาว ซ่อนก็ว่าแม่นซ่อนธรรมดาซ่อนใหญ่ซ่อนยักษ์มันสดได้หลาย <laughs> เบิ่งซ่อน
Wow.
ไก่ ไม่ใครอยากกินไก่ปานใดดอกมื้อเนี้ยแจ่ว ใส่แมงดา <laughs> ปลาแดก ใบยานางก็เก็บอยู่สวนจ้ะใบยานางผักขา ใบแมงลักใบอันอีตู้หอมนี่แหละเก็บอยู่ใบม่วงใบบัก อันผักติ้วก็เก็บมานี่ตะไคร้เก็บมาหั่น อืมอืม
Wow.
โซกินข้าวดอกกินเห็ดก่อน อืมบ่ขมจ้าไปต้มน้ำออกต้มใส่อั่น ใบผักติ้วใบขามที่บอกล่ะมันสิบ่ขม เห็ดเห็ดยูคาเนี่ย แซ่บ ไผบ่เคยกินก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแต่กี้ยายตาก็บ่กล้ากินย้านมันขม โอ้ยจ้าอิ่มแล้วกินหลาย แกงเห็ดก็แซ่บ ปลาแดกบองอุ้ยตำแจ่วปลาแดกแซ่บคักฉีกเป็นโตปาน อันตัดไว้ตัดใส่ตัดใส่เป็นโตมันยังกินง่าย แล้วปลาเขียมันก็ถือกันเนาะแล้วปิ้งไก่จ้า จ้าเนี่ยยายตาก็กินแกงเห็ดขมเห็ดยูคาเนาะค่ะแซ่บอยู่คันไผบ่บามันขมบ่กินน่ะก็ลองเฮ็ดเบิ่งว่าเวลาต้มน้ำนั่นเอาเอาอัน ใบบักขามใส่ใบบักขามอ่อนผักติ้วใส่ต้มพร้อมกันมันยังเทน้ำออกมันสิบ่ขมแซ่บคือเก่ามันสิกรอบมันสิหวานจ้า มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้ามื้อหน้าจะถ้าเบิ่งว่ายายตาเฮ็ดหยังให้กินเนาะจ้าแค่นี้เด้อจ้าหวัดดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย